ครับกับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี <laughs> อ่าชาวสวนยางนะครับอ่าวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตบอกไทยนะครับคลิปนี้ <laughs> อ่ะก็อ่า มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับ คือฝนสิตกนะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะฮะ ไปอ่ากรีดยางนะครับว่า ตอนกลางวันกับกลางคืนเนี่ย แบบไหนมันออกดีกว่ากันนะครับ อ่ะไปดูเลยนะครับ อ่ะครับ อ่ามาดูนะครับว่า อ่าน้ำยางจะออกดีไหมนะครับนะ เอ่อพอดีอากาศครึ้มๆนะครับผมก็เลยเอ่อ เปิดแฟลชแฟลชนะครับมันมันมัน กรีดยางแบบบ่เป็นปานใดนะครับ ผู้ใดรู้ก็ อ่าคอมเมนต์ได้เด้อครับ <laughs> นะครับ นี่ครับ ส่ำนี้จักออกดีบ่ดีครับผมบ่รู้นะครับ ผู้ใดรู้บอกหน่อยเด้อ มันออกดีบ่ครับ โตออกโตบ่ออกนะครับอ่ะไปดูต้นต่อไปนะครับ สิกรีดให้เบิ่งประมาณสองสามต้นนะครับสี่ห้าต้นนะครับ เดี๋ยวฝนตกนะครับนะ ยางก็เดี๋ยวนะลืม อ่าลืมชักล่องตัวนี้นะ อ่าคลิปนี้อาจจะ อ่าบ่ได้แนะนำนะครับ เพราะว่า อ่าเฮ็ดให้เบิ่งแบบ แก้เหงานะ
Okay.
ก็บ่เป็นเด้ครับ ผมกรีดยางนี่กรีด มั่วๆไปนะ นะครับ บ่มีไผสอนนะ เห็นบ่ครับนี่ ตับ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  ตับตับตับ อ่าบางต้นมันก็แห้งนะครับ บางต้นมันก็ไม่แรงนะ เออบ่ค่อยใส่ปุ๋ยจักเทื่อ นะครับ <laughs> แล้วก็โอ้ย แบบมันหลายคนกรีดนะครับ มันก็เลยถูกแก่นมันนะนี่ มัน เดี๋ยวพ่อผมเดี๋ยวน้องชายเดี๋ยวก็ หลายคนหลายนั่นนะ นะครับ อ่ะกรีดอีกสองต้นก็ คงจะพอนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเอ่อแต่ละต้นก่อนนะครับ <laughs> โอ้ยกูละอายคนเด้ นี่ก็แก่นมันนะครับ บางคนว่าเขากรีดบ่ฮอดบ่ฮอดไอ้เหยื่อเจริญนะ พวกเขามือเอ่อมืออาชีพนะ บางทีมันฮอดมันก็บ่ออก บางทีมันก็ออกนะมันโอ้ย ผมก็บ่เป็นคือกันนะครับนะบ่ เอ่อเกิดเชื้อราบ่ นี่ยางก็ บางต้นก็แห้งบางต้นก็ บ่ค่อยออกก็มีนะ ต้นใหญ่บ่ออกก็มีครับ นี่ แบบปุ๋ยก็บ่ได้ใส่นะครับนะ ปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับ โลโซโลโซ อ่ายางบ้านพี่น้องโลนึงจักบาทครับ บอกได้เด้อ นี่ฮะ ตับ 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 นี่ อืม เอ่อแม่อันนี้ก็มักอยู่นะครับ นี่แม่งไอ้ เขาฮ้องแมงหยังวะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าผึ้ง แต่ภาษาอีสานเรียกว่าเม็ม <laughs> ภาษาไทยเรียกผึ้งนะครับ แต่ คนอีสานเรียกว่าเม็ม <laughs> เออ ประมาณนี้เนาะ ครับ เป็นไง เออเป็นอะไรครับ น้ำยางกับมันไม่ค่อยออกนะครับ มัน อ่า เรื่อง กลางเว็นก็มันออกนะครับ ถ้าอากาศเย็น เย็นแบบ อากาศบดแล้วก็เย็นนะครับ แต่ถ้าอากาศอ้าวนี่ มันบ่ค่อยออกครับ นะครับ มันบดอยู่แต่ว่า อ่า มันบ่ออกนะนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอากาศมันอ้าวนะครับ ต้องให้อากาศมันถ่ายเทเย็นสบาย ออกคือกันนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็อาจจะ อ่าไม่ได้แนะนำอะไรมากมายนะครับ ก็ให้ แค่กรีดให้พี่น้องดูนะครับว่ากลางวันเนี่ยมันออกไหม นะครับ ถ้าอากาศเย็น นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ อ่าอย่าลืมกด กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ฮะ นักล่าผู้ว่าบิน chanel ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ อายิโนโมโตะ